Wow!
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำพุดดิ้งมะม่วงกันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีมะม่วงสุกปั่นค่ะ หรือจะใช้มะม่วงกวนจากคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ โยเกิร์ตพร้อมดื่มค่ะ น้ำตาลทราย เจลาตินผง น้ำเปล่าสำหรับละลายเจลาตินค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ อัตราส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการละลายเจลาตินลงในน้ำเปล่าก่อนนะคะ ค่อยๆเทกระจายเขาลงไปนะคะบนผิวน้ำ เจลาตินก็จะค่อยๆดูดซับน้ำเข้ามานะคะ คนให้เขาละลายเข้ากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คนเลยก็อาจจะทำให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนอยู่บนผิวหน้านะคะโอเคค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการอุ่นมะม่วงของเรานะคะ พอเขาเริ่มมีฟองปุดๆ หรือว่ามีกลิ่นหอมๆของมะม่วงออกมาแล้ว เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเมื่อน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเขาเริ่มเดือดอีกครั้ง เราก็จะผสมโยเกิร์ตลงไปค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว และกำลังจะเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเทเจลาตินลงไปค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ คนต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาค่ะ นำมะม่วงที่ได้มากรองนะคะ ใช้พายช่วยคนจะทำให้กรองได้เร็วขึ้นนะคะ จะเห็นว่ามีกากเจลาตินเนาะ ที่ จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ตัวนี้จะทำให้พุดดิ้งของเราเนื้อไม่ละเอียดนะคะ โอเค แยกออก ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปกรอกใส่ถ้วยกันค่ะ จะตักใส่ ถ้วยตวงนะคะ อันนี้เป็นถ้วยขนาด 6 ออนซ์นะคะ เราจะกรอกลงไปประมาณถ้วยละ 100 กรัมค่ะ หลังจากที่เรากรอกพุดดิ้งใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปแช่เย็นก่อนค่ะ ระหว่างนี้เราไปทำซอสกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมะม่วงปั่นค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย มะนาว อัตราส่วนผสมดูที่ใต้คลิปเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มน้ำก่อนนะคะ พอต้มน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อมะม่วงปั่นลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอน้ำมะม่วงเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วคนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเขาเริ่มอุ่นเราก็จะนำมากรองนะคะ หน้าตาของซอสมะม่วงที่เรากรองเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เนื้อพุดดิ้งของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำซอสมะม่วงลงไปค่ะ เราเติมน้ำซอสมะม่วงลงไปประมาณ 40 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าพุดดิ้งมะม่วงของเราเป็นยังไงค่ะ พุดดิ้งมะม่วงนุ่มมากค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย